Hãy subscribe cho kênh ไปอยากมาดิ ด้่ยาพาพหมอมีหน่วยหนอืมอืมนีหน่วยหนากหัวออกเลอืมนอนนอนนอนนอด้ยดิว อ๋อนวบินออวัน้ิอวันิเป็นน้ำน้ำนเฮ้ เียีดูมมากระดึงเบิร์่าอยู่หนอกี่น้ะวัามอันดีกาดูนมหมหน้าอาบุษพระวีเสียเสียมบุัมภ์ธรรมเป็นมาบุปถัใหตาโตเนียไอ้นนี้อีเดีเกดมากันเวมาเฮีโอ้วลาเสียการมกรงเบปัจเว

ngon ngon ngắt ngon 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 có ngon ngon à ngon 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 đi ngon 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 tốt, ngon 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 quỷ! ลาเอี้ยล้อเมื่อนมันหัวหม้อล้อมาเหียมาล้อมีอาหารบุญรอให้นอนง่านุ่กเบาหอ้องวันนี้ก็ลาว่าอยูหมูน้องมูน้องวันนีาวย่ เอว้าฮะเฟบนูสนูสว้าฮีสมาสนูสโอดูบีเรอติตูนาทอลฮะนิมเฟมฮะนิมวร์ไวรเนียยาดิสปาลาเซฟเฟมอาซามาซาอุดยำยำเอลยำฮีซิงเอลเฟบสมาซาเอลยำไงตัววีมอลนาวะฮีดีดอคฮีนอนมิเต้นวะฮีหมุนเนปมันฮีเนปนอนมิ เียเดียดยูมาโกเมโมเดียดโน้ถันกนีตานักมอนโน้ตเดมตานักเฮือนโอโอ้เมอยูดีามะตเอ๋มยหนเด่มนห้ามดิ้าดวอมือืยมเือรับ่า้าื่อหมื่นเลืงหอไ่หมอที่้าเก็มน้าเด็ด

ยาสิบกนัดมันวาัวเองอตัวอกมาเ่อง้ะไรตัวอมนมาเราบิสเราเนเดือดบิสเป็นวลนะบิสตเเวเียวานมเียนัดมันียีายาลมันเียโมเีย Mbi di St. Areas. Mbi do Silpidas. mitman mul pam bakorelet. wah. Asyik asih manang alamok เอ่อเรียบีสต์ตลาลาฟีสต์โอซีลบีบิดเสียหอยหมกมาเอลเวดมิทแมนมาตัดบ็ดงานบนในยุทธเนมามิอาโกะรานะโองูวอกสหมกแมเนื้อเงินปาปลาดอกไฟ โอ um ah, ้โหทำในยุติในเวานเเฮนี่เดือร้ามาดกกิดหมก่าแพูดเกียบมลืมียได้อยู่ดอกหมอทำบมลียกยซกดยเรวระำมันอ้เงบเียบมาเด็เออเยงดิบอลอเกงานนโอ้ยอนทินยียสาดงบเกียูบมัน Waduh, ngebias Bin ya kau ane ada bisno bisa lihat ke asok Oh, ini apa nih ya ke Heora <laughs> mm. No kuel Iya, snoop manias Mungan yo, osias Kwa is isias, naat manias, harp manias, Tuh ngal manias. Wel, tismat isek ngel, sirkam kami bo okwel, di al. Mi, kei reat ngak mori, selen mat. Mi, hi, skakul. Hari his bakar Maria his mai tau mi tamoko wah wah elias el murna kuis alman man hari Maria mai tau his ia